ถ้าให้ตรวจนะครับ เราก็สามารถตรวจเจอได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องการคุ้มครองสิทธิ์
อ
ของผู้ต้องหา
ืม
หรือว่าการไม่ยินยอมให้ตรวจอย่างเงี้ยครับ ประเทศเราก็มีนะครับ
อืม
ไม่ยินยอมให้ตรวจเนี่ย
อืมก็เห็นในข่าวอยู่ค่ะซึ่งมันทำได้ไหมคะในฐานะที่เคยเป็นตำรวจมาก่อน
<laughs> จริงๆไม่ควรให้สิทธินั้นกับผู้ต้องสงสัย
อืม
เจ้าหน้าที่จะใช้ดุลพินิจในการ คือมันต้องบังคับอะครับ ต้องได้มาซึ่งหลักฐานนั้นใช่มันแปลกไหมอะถ้าคุณไม่เกี่ยวข้องแล้วคุณไม่ให้ความร่วมมืออะ
อืม DNA หลักฐานนั้นอืม อืม แบบอ้าวฉันอยู่ในตรงนั้นแต่ฉันไม่อยากให้ตรวจทั้งๆที่ฉันบริสุทธิ์มันย้อนแย้งขัดแย้งไปหมดอืม
มันแปลกไหม มันแปลก ซึ่งการตรวจ DNA หรือตรวจร่างกายมันไม่ได้เจ็บปวดอะไร ต้องถามว่าเพราะอะไร
เจาะนิดหนึ่ง ถึงไม่ยอมให้ตรวจ
ถึงไม่ให้ตรวจอธิบายมา เพราะที่ต่างประเทศเนี่ยแค่เกิดการลักพาตัวขึ้นนะครับ หรือว่าคดีคนหาย เขาจับคนในบ้านตรวจร่างกายทั้งหมดนะครับ เช่นแม่มาอ้างว่าลูกฉันหายอย่างเงี้ยต้องตรวจร่างกายสมาชิกในบ้าน
อืม
เราไม่รู้ว่าคนมาแจ้งมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายหรือเปล่า
อา